เดี๋ยววันนี้ฉันจะออกไปตะเวนตามหมู่บ้านต่างๆ ไปรู้จักผู้นำชุมชนซะหน่อย ไม่ได้อยู่ที่นี่มานานแล้ว ไม่รู้มีอะไรเปลี่ยนไปบ้าง
เยอะเลยครับหมวด
ตั้งแต่กำนันมงคลขึ้นมาครอบครองแถวนี้น่ะเหรอ
จะให้ผมพูดจริงนะครับ
นี่จ่ายังคิดว่าฉันเป็นลูกเลี้ยงกำนันมงคลอยู่ใช่ไหม
ก็อย่างที่หมวดคิดนั่นแหละครับ ตอนนี้หมู่บ้านเรามีทุกอย่าง หวยเถื่อนบอลอันธพาลยาเสพติด ทุกคนรู้ครับแฟนคลับรู้ว่าเป็นของใครแต่ทุกครั้งที่เราเข้าจับเราก็ได้แต่ลูกกระจอก และยิ่งชาวบ้าน เชื่อด้วยนะ ว่าหมวดเป็นลูกเลี้ยงของกำนันมงคล ใครมันจะให้ข้อมูลล่ะครับ เหนื่อยหน่อยนะครับ
เออใช่ เดี๋ยวไปให้ลูกที่บ้าน
สวัสดีจ้าลุงหน่อยป้ากุ้งจะไปไหนกันจ๊ะ
ไปหาปลามา
ให้กำนันมงคลเนี่ย มันไปไล่ยึดที่ของชาวบ้าน ไปขายให้พวกฝรั่ง เพื่อจะไปทำรีสอร์ทหรือบ้านอะไรไม่รู้สวยๆอ่ะ ให้พวกดารามันเช่า พวกมันจะรวยกันไปถึงไหนวะ
ที่ดินของปู่ย่าข้าด้วย ข้าก็หนึ่งในนั้นเหรอวะ
ใครน่ะ
ฉันเองจ้ะหมวดเอม ลูกแม่พับพึงไงจำไม่ได้เหรอจ๊ะ
นั่นมันลูกนางพระพึงนี่หว่า สงสัยเพิ่งย้ายกลับมาอยู่ที่นี่
เฮ้ย อย่างนี้ก็ลูกเลี้ยงไอ้กำนันมงคลดิวะ
มันก็คงใช้เส้นสายพ่อมันอะย้ายกลับมาอยู่ที่บ้าน
ไปเถอะอย่าไปคุยด้วยอย่าไปยุ่งเลยไป
สวยจริงๆเลยมาทักอะไรตอนนี้ก็ไม่รู้ เฮ้ย
ไอ้กำนันมงคลน่ะมันทำกับเราไว้เยอะ เล่นมันไม่ได้อะก็เล่นลูกมันเลยดีกว่าปะ
ตกใจอะครับ
คราวหลังถ้าจะหัดขี่รถ ไปหัดที่ไม่มีคนนะคุณ
ฉันขี่เป็น แต่โดนอะไรเคลี้ยงใส่ก็ไม่รู้ นี่ยังเจ็บอยู่เลย ก็เลยเป็นอย่างที่คุณเห็นนั่นแหละ ยังไงก็ขอบคุณนะที่ช่วยเมื่อกี้ แล้วพวกคุณมาทำอะไรที่นี่
อ๋อ เราสองคนมาสืบครับ
ผมก็มาเที่ยวเล่นไปเรื่อยชอบดูวิถีชาวบ้าน
ไม่อยากบอกไม่เป็นไร ฉันกลับก่อนละ
เสียใจด้วยนะ รถคุณเสียคุณต้องเข็นกลับ
อ้าว
แล้วคุณจะไปไหนล่ะ เดี๋ยวผมเข็นไปส่ง